SBC bro Party Bag Max Icon Upgrade bro Party Bag อาจจะเคยชินกันแล้วแต่ว่า Max Icon my G 85 86 88 87 Team of the Week 2ใบ โอ้โห ว้าว ว้าวแชท เราทำได้ bro ทำได้ เราทำได้ my G SBC Icon bro โดนประมาณ100,000 my G แต่นั่นเพื่อความสุขของทุกคน bro อาร์เจนตินา ผมจะไปฮอลแลนด์เลย bro ผมจะไปฮอลแลนด์ก่อนเลย โนกุลิต อิตาลี I get บัลลงดอร์ บัลลงดอร์ icon my G ฟาบิโอ my G ฟาบิโอ bro ผมได้บัลลงดอร์กองหลังคนสุดท้ายของโลก my G ไม่พ้นค่าทำแต่ว่าถ้าโดยรวมก็ต้องถือว่า small L วะ small L วะเราก็ไม่มีเหตุผลที่เราจะไม่ส่งเขาลง futchamp ใช่ไหมล่ะ มันก็ไม่มีเหตุผลใช่ไหมโบสู้ซาลิบาไม่ได้ โบจะบอกว่ากองหลังไอคอนราคา 300,000 สู้ซาลิบาราคา 50,000 ไม่ได้นะ my G โบจะบอกผมว่ากองหลังระดับบัลลงดอร์จะสู้ซาลิบาราคา 50,000 ไม่ได้แชทใช่เอาการ์ดบอกใช่ ใช่ครับพี่สู้ไม่ได้ครับฟาบิโอคันวาโล here we go โบ กับตียงตูลา my G Fun fact bro เขาคือตำนานยูเวนตุสทั้งคู่ my G สองคนนี้เคยเล่นร่วมกันที่ยูเวนตุสแชทนี่คือ fun fact ผมตั้งใจจะเอาตูลามาเล่น bro นี่คือพรหมลิขิตทำให้เขาได้กลับมาเจอเพื่อนเก่า my G ยูเวนตุส legend bro Here we go my G Here we go Hansen. That's what we want from you bro. นะ Damn bro ผมพลาดง่ายไปว่ะ We are in trouble right now ว่ะคานาวาโล Damn dude. Let's go Darwin. แฮนเซน Damn here we go bro. What a game my G. Oh my god dude เกิดอะไรขึ้นหน้ากรอบเขตโทษตรงนั้นว่า my G โกเชดลินเฮีย what a game bro เฮ้ย อาวาโล what the fuck เฮียผมโดน4เม็ดแล้วกองหลังผมไม่ทำไปเลย my G Here we go ดาวิน Let's go คานาวาโล you wake up right now. Let's go ดาวิน There we go dude. Yes. Oh my god โบเกือบ Damn พอโดดพลาดเลยว่ะ โอ้ยเชดลินยังไม่เข้าไหมจี Let's go เชลิน There you go bro. เฮ้ย เอ้า ผมจะให้เชดลินโบ โอ้มันให้ตัวกลางใช่ไหม ตาผมมามองเชดลินไหมจี ทำยังไงดีไมจีทำยังไงดีตอนนี้คือ โตดาวิน เป็นโซ่ สโกดาวิน There you go bro. Damn. เขารอผมพูดแล้วเขาค่อย speed boost สินะ โกคุยลัส โอ้ต่อเวลาโบ โกบันนี่บาน Here you go bro. Yes.
โอ้ let's go ดาวิน โอ้ yes นึกว่าผมจะ sell แล้วไหมจี Yes go ดาวิน Here we go ดาวิน Let's go Bobo Here we go ดาวิน Go Bo Go Hansen Oh, let's go Darwin. Go Darwin. Go Bunny Ban. BBD, I love you. Here we go แกมเฮนเซน My queen, let's go bro. เฟลิก coming bro 13 win next week ใช่ไหม Alright chat Alright แม่จีเราเปิด Team of the Week กับBig Hero แล้วกันนะ bro โอเค bro 9 win อาทิตย์นี้เหมือนเดิม There we go bro Hero แคมโปส week ที่แล้วปีเตอร์คราว week นี้แคมโปส bro Thank you easports I love it dude Yeah Yes จะเครียดไปทำไม